วิธีการทำง่ายมากแล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับ มีข้อแม้อยู่ข้อเดียวครับ ก็คือว่าเวลาเราเดินทางไปกับต่างประเทศนะครับ ในโซนเวลาที่เราเดินทางไปประเทศนั้นเนี่ย เวลาก็จะไม่ตรงกับประเทศเรานะครับ อาจจะต่างกันหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงถ้าอยู่ในโซนเอเชียด้วยกัน ก่อนหน้านี้ช่องของเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับการตั้งเวลานาฬิกา Garmin ไว้นะครับ แต่คลิปนั้นจะเป็นการใช้สมาร์ทโฟน โทรศัพท์ช่วยในการตั้งค่าเวลานาฬิกา ส่วนคลิปวิดีโอนี้เราจะสาธิตวิธีการตั้งเวลานาฬิกา โดยไม่ใช้อุปกรณ์ตัวอื่นช่วยนะครับ ก็จะใช้เพียงแค่นาฬิกาของเราแค่นั้นเอง วิธีการทำง่ายมากแล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับ ตรงนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เวลาในโทรศัพท์เนี่ยจะเป็นเวลาปัจจุบัน แต่เวลาบนตัวนาฬิกานะครับ จะเป็นเวลาที่ไม่ตรงกับเวลาปัจจุบันในประเทศของเรา ในลักษณะนี้หมายความว่าเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย นาฬิกาของเรายังไม่ได้เปลี่ยนมาตรฐานเวลาเป็นประเทศนั้นๆนะครับ หรือเวลาที่เราเดินทางกลับมาประเทศไทย นาฬิกาก็ยังไม่เปลี่ยนเวลากลับมาเป็นเวลาของประเทศไทยนะครับ เนื่องจากว่าเวลาของแต่ละประเทศนั้นไม่เท่ากัน อันนี้สำหรับคนที่เคยเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยน่าจะรู้เรื่องนี้กันเป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้ในวันนี้นะผมจะสอนวิธีการตั้งค่าเวลานาฬิกานะครับ ให้ตรงกับเวลาปัจจุบันของประเทศนั้นๆที่เราอยู่นะครับ รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะไม่ใช้อุปกรณ์อย่างอื่นช่วยเลยนะครับ โทรศัพท์มือถือเราก็ยังไม่ใช้นะครับ เราจะใช้เพียงแค่นาฬิกาของเราเท่านั้นเอง นาฬิกา Garmin เนี่ยจะมีปุ่ม GPS อยู่นะครับ ซึ่งอยู่ที่มุมบนด้านขวามือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้จะรับสัญญาณจากระบบ GPS จากดาวเทียมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ เพื่อให้เข้าสู่โหมด GPS ซึ่งจะรับสัญญาณจากดาวเทียม สัญญาณจากดาวเทียมเนี่ยก็จะมีพิกัดที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ เส้นรุ้งเส้นแวง แล้วก็ฐานเวลาปัจจุบันก็จะถูกส่งมาจากดาวเทียมด้วย อันนี้เรากดค้างไว้ พอหน้าปัดนาฬิกาขึ้นเป็นข้อความลักษณะแบบนี้นะครับ จะกดค้างไว้ต่อจากนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะปล่อยมือเลยก็ได้ ถ้ากดค้างไว้ต่อจากนี้เนี่ย นาฬิกาของเราก็จะตรวจสอบพิกัด GPS นะครับ ซึ่งจะใช้เวลานานพอสมควร ซึ่งต่อจากนี้ถ้าเรายังคงกดปุ่มตัวนี้อยู่ ก็จะแสดงเลขพิกัดเส้นรุ้งเส้นแวงหรือ latitude longitude มาให้เราเห็นนะครับ แต่ผมจะไม่รอนะครับ ตอนนี้ผมจะกดไปที่ปุ่มเซตเพื่อให้ย้อนกลับไปที่หน้าปัดหลักของนาฬิกา ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเวลาเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเวลามาตรฐานที่เราอยู่ในประเทศนั้นๆนะครับ ซึ่งเราได้มาจากดาวเทียม ก็ง่ายๆแค่นี้ จะเห็นว่าใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ ทีนี้การตั้งค่านาฬิกาแบบนี้เนี่ยมีข้อแม้อยู่ข้อเดียวครับ ก็คือว่าเราอ่ะต้องอยู่กลางแจ้ง หรือพื้นที่ที่เราสามารถมองเห็นท้องฟ้าได้ ทั้งนี้ก็เพื่อรับสัญญาณดาวเทียมจากท้องฟ้านั่นเองครับ และคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้กดไลค์ให้เราสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ